คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน แต่ถ้าใครอยากรู้อยากลองลิงก์ใต้ล่างนะจ๊ะ
โอเคครับผมวันนี้นะครับผมก็มีวิธีหาเงินผ่าน True Money Wallet นะครับง่ายๆมานำเสนอนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ไปเลยครับ @ufag2n นะครับหรือ UFAG2N นั่นเองและพิมพ์ไปที่ สวัสดีครับสมัครสมาชิกนะครับผมขั้นตอนง่ายๆในการสมัครนะครับผม อันดับแรกก็เราก็แจ้งทางแอดมินก่อนเลยนะครับ ว่าเราสนใจที่จะมาสมัครสมาชิก กับทางเว็บเขานะครับผม อันนี้เป็นเว็บที่ผมเล่นอยู่ประจำนะครับ แต่ผมมา สอนแนวทางการสมัครให้เฉยๆนะครับเผื่อใครที่แบบ แอดไปสมัครเองแล้วงงนะครับ ว่าเอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยหลายอย่างเหลือเกินโอเค อันดับแรกนะครับผมก็คือแจ้งชื่อและนามสกุลจริงครับโอเคผมขอพิมพ์ก่อนนะครับ อันนี้นามสมมุตินะครับผม อันที่สองแจ้งเลขที่บัญชีธนาคารหรือ True Money Wallet นะครับผมใครใช้ True Wallet ก็พิมพ์เบอร์ไปนะครับ เบอร์ wallet นั้น แต่ถ้าใช้ธนาคารก็พิมพ์เลขบัญชีไปเลยครับ และแจ้งธนาคารด้วย อันดับ3คือเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้จริงนะครับผมเผื่อทางเว็บเขามีโปรโมชั่นแจกนู่นแจกนี่อะไรเราก็จะสามารถติดต่อกันได้นะ โอเค อันที่4คือ ID Line นะครับ อันนี้ผมก็สมมติขึ้นมาเหมือนกัน ที่5รู้จักเราช่องทางไหน แจ้งเลยครับว่า YouTube ช่อง789นะครับสล็อต789เดี๋ยวลบแป๊บหนึ่งสล็อต789โอเค เดี๋ยวรอเขาสมัครสักครู่นะครับผม อ่านแล้วนะครับแอดมินอ่านแล้วขอปรับสักครู่ โอเค เดี๋ยวแบตหมดโอเคตอนนี้เราก็ได้ user มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็จะแจ้งเลขที่บัญชีนะครับ และช่องทางเข้าเล่นและ ฝากถอนขั้นต่ำนะครับ อันนี้เขาจะฝากถอนขั้นต่ำ50นะครับผมแต่ถ้าบอกว่ามาจากช่องผมนะครับสล็อต789นะครับ เขาจะให้ฝากถอนแบบไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับฝากถอนเท่าไหร่ก็ถอนไป โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยนะครับไป
พบกับผมเช่นเคยนะครับ อยู่กับค่ายเกมโลมาเอ็กนะครับ เงินวันนี้ผมเอาเงินเดิมพันมา ด้วย 210 บาทนะครับเราจะไปลุยกันเลย วันนี้เราจะบวกยับยับนะครับ มา bet แรกไปลุยด้วยทุน 210 บาท เริ่ม ไป โอ้โห ตาแรกยังไม่มานะครับ ตาสองมาแล้วคอน560เอายังมา ยังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มานะครับ โอ้โห มาอีกแล้วแจกกันไปแล้ว420โอ้โห เกาะมาอีกแล้ว140โอ้โหแตกยาวเลย140โอ้ยแตกยาวโอ้โหได้ฟรีเกม3เกมโอ้โหแตกยาวจริงๆโอ้ค่ายเกมนี้ดีจริงๆเอามาลุยเลยฟรีเกม3เกมโอ้โหแตกอีก420เท่าไหร่อีก140นะครับ เกาะอีก70องุ่นมาอีก210 บาท แจกกันมาอีกสิงโตมาอีก350เกาะมาอีกโอ้โหแตกยับ โอ้โหได้ฟรีเกมอีก3เกมนะครับโอ้โหองุ่นมาอีก140โอ้โหยาวๆครับวันนี้แตกยาวโอ้โห ยินดีด้วยคุณชนะแล้วได้มาเท่าไหร่2,600นะครับโอ้โหชาวแก๊ง โอ้โหไปเริ่มกันต่อเลยครับยาวๆโอ้โหมาอีกแล้วเท่าไหร่เอ่ยองุ่นมาอีก70มาเรื่อยๆครับตอนนี้แตกยาวๆนะครับ เพิ่ม bet ไปเลยครับ bet 300รู้เรื่องดิ bet 300โอ้โห bet 300 200โอ้ได้สิงโต200ยาวๆเลยอย่างนี้มาไหมมาไหม มาไหมโอ้โหองุ่นมาอีก500โอ้โหยาวๆโอ้โห โอ้โห มาแล้ว big win ครับ โอ้โห ฟันสิงโตมาแล้วมึงโดนฟันแน่โอ้ยมา มา มากดเอาฟาดกูโดนไหมไม่โดนไอ้ห่าเอ้ยเอากดอีกทีนึง โอ้โห500 900นะครับ ฟันอีกทีนึงอึกโอ้โห3,000โอ้โหรู้เรื่องดิ ฟันอีกทีนึงโอ้โหแม่งหลบได้เฮียโอ้โหอุ้ยเอาไงฟันโอ้โหเปิดนี้เท่าไหร่6,000เลยนะครับรู้เรื่อง6,000โอ้โห9,900โอ้โห โหบวกเท่าไหร่แล้วเนี่ยบวก12,000นี้ผมก็ต้องเลิกสิครับโหผมขอเอาตังค์ไปใช้ก่อนนะครับผมฝาก ติดตามช่องผมด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย